กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับวันนี้นายหัวมหาชัยครับจะพาท่านชมแก้วสารพัดนึกนึกอะไรให้สมใจปรารถนาครับดูครับนี่ครับมันแวบแบบนี้ครับของนายหัวการันตีของแท้แน่นอนครับไม่ใช่ของปลอมนะครับที่เห็นข้างหน้าครับสวยๆงามๆแบบนี้ครับเห็นไหมครับนี่ครับผมให้ดูเลยครับความสวยความงามของไม้ชนิดนี้มีมากมายเลยทีเดียวแต่วันนี้ครับนายหัวเห็นครับการเลี้ยงดูแก้วสารพัดนึกโดยไม่ใช้ดินนะครับเราเลี้ยงกันแบบนี้ครับนี่ครับให้ดูแบบจ้าๆครับรากโผล่ลงมาแล้วเห็นไหมครับ สวยงามเลยทีเดียวครับการเลี้ยงแบบนี้เนี่ยมีข้อดีข้อเสียอย่างไรวันนี้นายหัวจะแถลงไขให้ฟังครับ ข้อดีของ การเลี้ยงแบบนี้นะครับแบบไม่ใช้ดินนะครับเราใช้พิสมอสนะครับที่อยู่ตรงโคนเนี่ยแล้วก็ใส่น้ำเลี่ยไว้อย่างนี้นะครับน้ำอย่าใส่เยอะนะฮะอย่าให้ถึงถังขาวนะครับให้อยู่ใต้ท้องเฉยๆนะครับแล้วก็มันจะออกมาแบบนี้เลยครับสวยงามเลยทีเดียวใบไม่มีตำหนิเลยครับเห็นไหมครับนี่ครับใบของเขาครับ ถ้าหากเราเลี้ยงในดินครับบางทีนี่ใบตรงปลายนะครับอาจจะมีปัญหาครับเน่าเสียได้นะครับน้ำเยอะไปก็ คายน้ำเยอะครับน้ำน้อยไปครับก็เหี่ยวนะครับก็เหลืองแต่วันนี้ครับนายหัวให้ดูเลยครับว่าเลี้ยงแบบนี้โอกาสเสียหายน้อยมากครับการเลี้ยงแบบนี้นะครับทำไมนายหัวถึงได้บอกว่าดีครับ1ครับเชื้อราในดินไม่มีครับ2ครับอุณหภูมิความชื้นนะครับก็ได้สวยงามดูก้านสิครับก้านใหญ่ก้านโตแบบนี้ครับนะดูใบครับใบเขาเนี่ย จะได้อะไรนะรูปทรงนะครับหมายถึงว่าสีสันของใบเนี่ยก็ออกอย่างเต็มที่นะครับนี่ความสวยความงามของไม้ชนิดนี้และวิธีการเลี้ยงแบบนี้ไม่ยุ่งยากทีเดียวครับนี่คือข้อดีนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับก็คือว่าการให้ปุ๋ยครับเราก็ให้ปุ๋ยสูตร 1500 นะครับในน้ำนะละลายน้ำลงไปครับไปที่ร้านเกษตรบอกซื้อปุ๋ย 1500 1500 ทำไมเราต้องใช้ 1500 ครับเพราะว่าถ้าเราใช้สูตรอื่นนะครับมันจะแรงไปครับแล้วก็การที่กินน้ำนะฮะเขาบอกว่าปุ๋ยเนี่ย ปุ๋ยอะไรบ้างครับที่ว่าสามารถละลายน้ำได้นะ1ครับ4600 3000แล้วก็1500ประมาณนี้ครับที่ละลายน้ำได้นะปุ๋ยพวกนี้ครับปุ๋ยทางเลือกครับก็คือว่าปุ๋ย2เพศ นะมีขั้วบวกและขั้วลบอยู่ใน ปุ๋ยเดียวกันนะครับนี่ครับให้ดูโคนครับโคนใหญ่ๆแบบนี้ครับสวยไหมครับนะพิสมอสนะฮะข้างในนี่ครับไม่ใช้ดินนะครับไม่มีดินเลยนะ1กระถางมี2ต้นนะครับแล้วก็สวยๆงามๆแบบนี้ครับพร้อมที่จะโชว์นะอ้าวพูดเรื่องปุ๋ยกันอีกหน่อยครับทำไมนายหัวถึงได้พูดแบบนี้ครับเนื่องจากว่าเขาสามารถโรยที่โคนก็ได้นะครับแต่ว่านี่เราไม่เหมาะนะครับถ้าปลูกแบบนี้นะ โรยที่โคนต้นก็ได้หรือว่าละลายน้ำก็ได้ครับนี่ครับปุ๋ยทางเลือกนะมี2เพศนะ <laughs> 2ประจุนะใน ปุ๋ยเดียวกันเนี่ยนะครับถ้าปุ๋ยอื่นเนี่ยละลายน้ำแบบนี้หรือว่าทำประจุแบบนี้ไม่ได้ครับ นะทำให้ของเรานั้นโตไวนะครับแล้วก็สวยงามแบบนี้นะครับก้านใหญ่แน่นอนครับใช้ปุ๋ยอย่างถูกวิธีดูแลอย่างถูกวิธีนะครับนี่ครับโรคแทบไม่มีใบแทบไม่มีปัญหาเลยนะครับเห็นไหมครับ ไม่เห็นความ เสียหายจากการเลี้ยงแบบนี้นะครับน้อยมากครับ ถ้าเทียบกับที่เลี้ยงแบบปกติทั่วไปแล้วก็การโชว์ครับไปไว้ในห้องนอนก็ได้ครับไปไว้ใน ที่ต่างๆนะครับที่เราอยากจะวางได้หมดครับยกเว้นกลางแดดนะนายหัวไม่แนะนำนะครับวางกลางแดดเนี่ย นะครับแต่ว่าความสวยความงามของเขางามจริงๆครับแล้วข้อเสียล่ะนายหัวพูดแต่ข้อดีบอกข้อเสียเราบ้างสิอ๋อข้อเสียก็มีครับเนื่องจากอะไรครับเนื่องจากว่าถ้าหากเราวางไม่ดีนะมันจะโค้งได้ฮะ คอนได้นะถ้าคอนมาเนี่ยมันก็เอียงซ้ายเอียงขวาได้ง่ายกว่าปกตินะครับเนื่องจากว่าฐานรากนั้นไม่แข็งแรงนะครับเราก็ต้องดูครับจัดดูแสงดูอะไรเขาด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเราใส่ปุ๋ยแบบที่นายหัวบอกเนี่ยกิ่งเขานะครับจะโน้มหาแสงได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าเขาจะเติบโตไวนะครับและใบก็โตไวดูใบเขาสิครับพร้อมที่จะโตตลอดเวลานะครับพร้อมที่จะกางออกแล้วอย่างนี้นะมันจะโตไวเหมือนหลายคนครับตามนายหัวลงดินนายหัวทำไมของฉันใบเท่าไหนก็เท่านั้นอยู่เลยนายหัวทำไมไม่เดินก็ดินนะครับเวลาใส่ไปเนี่ยนะปลูกลงดินเนี่ยดินมันจะแน่นควบแน่นบ้างรากหากินได้ไม่สะดวกนะครับแต่แบบนี้ครับรากหากินง่ายเลยครับเพราะเราใส่ปุ๋ยลงไปในน้ำนะครับแค่นั้นเองเขาก็สามารถหากินได้แล้วนะครับโอ้เวลาก็ใกล้จะหมดแล้วนายหัวเอ้ยแล้วคราวนี้จะเอาไงต่อล่ะเอาพูดต่ออีกหน่อยแล้วกันนะครับถ้าใครสนใจอยากได้นี่นายหัวมีจำหน่ายนะครับใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดติดตามนายหัวไว้ครับเดี๋ยวนายหัวจะลงให้เรื่อยๆครับเคล็ดลับการดูแลนะครับกับไม้ชนิดนี้นะครับแก้วสารพัดนึกนึกอะไรให้ได้สมใจปรารถนาสำหรับวันนี้นะครับขอให้รวยๆนะครับกันทุกคนนึกอะไรขอได้สมใจปรารถนานายหัวไปแล้วครับสวัสดีครับ